ครับทุกคนตอนนี้ สวั <coughs> สดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกมอนิเมะอะไรไม่รู้เหมือนเดิมคือไม่ชอบไปเกมนี้แต่ว่าช่อง ไม่รู้ดิ และไอ้เกมสี่ราวสี่รอบอ่ะ มันยากเกินผมจะเอามันก็เหมือนกันว่าแต่แค่มันสู้น้อย เอาเถอะทุกคน ผมจะเอาตัว ไหนดี อาจจะสนุกสนุกแล้วกัน นะ อะไรกันวะ เราน่าจะเอาเป็น ตัวอะไรได้ ยังคิดไม่ออก เอาเป็นนี่อย่างพี่ยามิไม่ให้เก่งมากแต่ก็เก่งอยู่จะชนะได้ไง เจอกับโจลธาน ชื่ออะไรมันจำไม่ได้ละ เกมมันอย่างที่ ไม่รู้จะ ดูเหมือนดูดีนะมัน ผมว่าพี่ยามิ สายของ พลังสู้ดีนะ นี่เลยโดนดูดแล้วฟ้าเลย โดนดูดนี่เรียกว่าดูดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ดูดไปเลย คือจะผมไม่ ใช้อะไร มาทำอะไร โอ้ยโคตรกระจายดำอยู่ มันชื่อท่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ลงได้เลยที่ดูขึ้นมาเลยเขียนไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยเก่งขนาดนี้ ไม่ควร หลบเหรอ ผมจะหลบได้ผมจะหลบที่ ตูด โอ้โห ไม่อยากให้ ใจโตเลย ผมจะไม่ได้เก่งนะ แต่ไม่เก่งที่สุดในเกมนี้ก็คือ โฆษณากเรเร ต่อเลยนะ นี่เกิดขึ้นเลย มินาโตะ โอ้ชนะซอสอาร์ตออนไลน์ ซอสอาร์ตคิริโตะ มินาโตะคิริโตะชื่อคล้ายๆกันเลย แค่ความเร็วมันอยู่ที่ความเร็วจริง น้องเพิ่มไม่ถึง เลย นะคะ คือความเร็ว ดูด้วย ลง ชาร์จคาถาวิชา ชาร์จคาถาเวท หนู เย้ยไปโดน นี่โดนโจมตีแค่นิดเดียวเอง คลื่นดาบกระจายไม่โดนจ้า เกิน เฮ้ยอย่าพึ่งดิ มันจะเล่นอะไรอยู่เลยว่าไม่ได้ใส่ มารู้สึกโอเคก็ดี ไม่ได้ ไม่ได้ นี่คือยิงลูกลิงอ่ะ ที่เราลิงแรงทุกคน นี่ใช่ไหม แต่พอแล้วดูดเข้ามา แต่นี่คือ วุบ จุ่มนี่มันจะเยอะหลายเราเลยก็ ไอ้ชุดนี่เลยแต่เลย ดูดเข้ามา ถ้าเกิดมันยิงไม่ใช่หรือยิงใครเหรอ โต โตโตโต ไม่โต โต โตแล้ว อย่า นาโตมันโกงเกิน มันไม่ได้ขยับมา โอ้โหมันไม่ให้เราขยับ ใครนี้ก็เอา ที่จะตกใครไม่ได้ โอ้ย มึงยามึงเหรอ รู้ ไม่จะไปไหนไม่จะไปเลย ลงลงลงโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ก็ยังมีโฆษณาอีก
ด้วยสูตร Max Tech หอมเท่ติดทนนาน Nivea Men Deep
โฆษณาแกอะไร โฆษณาแก อีกแล้ว แกเลย โอเค ไม่ใช่อันนี้ นี่เป็นอย่างนี้นะ อืม ที่เป็นที่ที่จะใช้ นี่น้ำเนี่ย เอ็กแบ็กเอ็กแบ็กใครก็รู้ เอกระโดดใครก็รู้นี่เล่นตั้งแต่ไหนเนี่ย วายอุ้ยวายใช้ไม่ได้อุ้ยวายใช้ไม่ได้ ไม่ใช่ท่าเราไปกับ ตัวกระโดดแล้ว ท่าโนชิเลย ที่จะเอามานานแต่ว่ามันเอาไม่ได้ easy เราจะเอาการแข่งขันของเพื่อนแล้วกันนะ เราจะเอานารูโตะ หลังนี้อ่ะ เจอกับคาสึเกะ หลังนี้เหมือนกันเนาะ เจอกับโอบิโตะและโมโดโร มาดาระ normal แล้วก็ตีลงเลย SCD ไม่โดน ว้าย แล้วก็มันกระโดดหาแล้วก็ ที่สุดในเพจของเดิม มันเกิดขึ้นแล้ว ช่วง มันก็ใช้กันเลย ก็คือลงเสร็จเดินไปดู เขาอื่นเล่นต่อ เดี๋ยวเล่นที่เราเออตรงเข้าไป มันอีกที่ มันเป็นเรื่อง จะภาษาก่อนไม่เข้าใจ โตโตโต ไม่จะโบฟาดหัว โตโตวิ่ง มันเป็นรถ มาตรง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  เป็นโบว่าไม่ได้คิด ตรงตรง ตรง เกะ เกะเกะ เกะ นะ ไม่ ตายไม่ถึงตายไม่ตาย ตรงตรง ไม่โดนกันขึ้นเลยจะไปท่านี้ เอาไหม โอ้ย มันจะไปสวบแล้วมันเนี่ย สวบสวบสวบ คือแค่กูไม่ขนาดไม่ได้คนเดียว เอาแล้วกูจะบุกโลกอันนี้ นะ ลูกเอาเลย ลื
ใหม่ดัชชี่ไบโอ
ม
ผสมสับปะรดและฝรั่ง
เออ
มีโปรไบโอติก
เป็นนม
20,000 ล้านตัว คุณประโยชน์ดีๆ ในถ้วยเดียว
ผมไม่มีอะไรจะดูนะ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นี่ชื่อเกม เอา โอเคเกมค้างพอดีอย่างนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บาย